สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทางนะครับผมฮานอยสูตร2ตัวรูด ประจำวันที่ 31 นะครับผม ตุลาคม 2564 นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับผม ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของวันที่ 30 นะครับผม สำหรับชุดรูดคือหลุดเลยนะครับผมแอดมินให้ไป 7 กับ 5 นะครับผมสำหรับเมื่อวานนะครับผม ก็ไม่มานะครับผมสำหรับ 7 ก็หายเลยนะครับผม 5 ก็ไม่มานะครับผม 5 ก็มาข้างหน้านะครับผมมาเฉพาะ 561 นะครับผม น่าจะเป็น 156 หน่อยก็ไม่ได้นะครับผม ก็เข้าเฉพาะ ชุดเบิ้ลนะครับผม 99 นะครับผม ก็มาในชุดเบิ้ลนะครับผม 99 ในรอบปกตินะครับผม ตามต่อนะครับผมสำหรับวันที่ 31 นะครับผม สำหรับวันที่ 31 นะครับผมแอดมินให้รูดที่ 0 กับ 7 นะครับผม 0 กับ 7 นะครับผมเมื่อวาน 7 ดับนะครับผมน่าจะมานะครับ สำหรับ 0 นะครับผมแอดมินเจาะให้ที่ 01 นะครับผม 05 02 และก็ 09 นะครับผม สำหรับ 7 นะครับผมแอดมินก็ให้ไปที่ 73 นะครับผม 71 76 74 นะครับผมและก็ 70 นะครับผม ชุดคู่รูดนะครับผม มาบ่อยนะครับผม สำหรับชุดเบิ้ลนะครับผมแอดมินก็ให้ไปที่ 00 นะครับผม 77 55 44 และก็ 88 นะครับผม สำหรับชุด 3 ตัวนะครับผมแอดมินก็ให้ไปที่ 901 นะครับผม 076 173 แล้วก็ 874 นะครับผม ถ้า FC พี่น้องชอบก็ตามนะครับผมถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับผม ความชอบก็ต่างกันนะครับผม แอดมินก็มานำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะครับผมเพื่อเป็นตัวเลือกนะครับผมให้กับ FC พี่น้องนะครับผม เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตามให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผมเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับผมในการหาตัวเลขสวยๆนะครับผม มาให้กับ FC พี่น้องรับชมนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC พี่น้องมีความโชคดีนะครับผมเฮงๆปังๆนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ